ร้อนลมสงกรานต์ชื่นบานเต็ม ที่ ประเพณีขึ้นปีครั้งก่อนสงกรานต์หน้าร้อนล้วนแต่สาดน้ำสาดความไม่ดีทั้งปีให้สิ้น อย่าชนหยดรินเครื่องไม้เย็นช่ำปีนั้นเอ่ยน้องเคยได้สาดพี่มาปีนี้เจอพี่จะสาดน้ำน้ำอบ ดอกไม้เอาปนผสมไปรสใครก็ชื่นล้ำน้ำจิต ปนน้ำจงใจไม้ทำนำพี่มาชอบน้อง เรารื่นเริงวันสงกรานต์สำราญรำร้อน ท่ามกลางลมร้อนเล่นมอนซ่อนผ้าซ่อนความเสน่หา ทุกขณะมองแอบซ่อนรัก
บัวใหญ่ที่เคารพ
ดีเหมือนก่อน
กับผมในนามคณะกรรมการจัดงาน
เล่นรำเล่นฟ้อนแอบช้อนมาจ้อง
ประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2556
ปีนี้นาข้าวปลาไม่ค่อยดี คอยสักปีสองเราได้เกี่ยวดองน้ำ
นะคะซึ่งผู้แสดงทั้งหมดนั้นเป็น
ราดเลือมีความรักเจือชื่น
นักแสดงกิตติมศักดิ์นะคะจากทางสภาวัฒนธรรมอำเภอบัวใหญ่นะคะซึ่งก็อำนวยการแสดงโดยท่านประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบัวใหญ่ท่านประชาเต็มพัทราโชคนะคะผู้แสดงทั้งหมด6ท่านด้วยกันนะคะเป็นสุภาพสตรีและก็มีความรู้ความสามารถมากมายทีเดียวนะคะท่านบอกว่าอย่าเพิ่งประกาศชื่อตอนนี้นะคะเอาไว้ประกาศในช่วงต่อไปซึ่งจะได้นำเรียนใน ช่วงต่อไปอีกครั้งหนึ่งค่ะช่วงนี้เรามารับชมการแสดงชุดรำบายศรีสู่ขวัญจากสภาวัฒนธรรมอำเภอบัวใหญ่ค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับและเป็นกำลังใจให้กับผู้แสดงชุดรำบายศรีสู่ขวัญจากสภาวัฒนธรรมอำเภอบัวใหญ่ ค่ะเนื่องจากวันนี้นะคะเป็นวันสงกรานต์และก็รวมทั้งเป็นวันผู้สูงอายุนะคะเป็นการรำบายศรีสู่ขวัญให้กับผู้หลักผู้ใหญ่รวมทั้งนะคะ คุณพ่อคุณแม่หรือญาติของเรานะคะด้วยความยินดียิ่งกับรำบายศรีสู่ขวัญโดยสภาวัฒนธรรมอำเภ บัวใหญ่ค่ะ ค่ะผู้แสดงนั้นมี 6 ท่านด้วยกัน ประกอบไปด้วยนางสาวพจนีหมั่นกิจ คุณครูโรงเรียนวานิชวิทยา นางสาวอนงจงพึ่งกลาง นางสาวสุจิตราจิรสวัสดิ์พงศ์
ขวัญเอ่ย มาเยอะขวัญเอ่ย ชาวเมืองมา เบื้องขวานั่งใส่รายเบื้องซ้ายนั่งเป็นแถว ยอ พาขวัญไม่จันเพลิดแผ้ว ขวัญ มาแล้วมาสู่เคียงกลม เกศแก้วหอมลอยลม พัดเอื้องชวนชมเก็บเอาไว้บูชา ยามฝนพรำเจ้าอย่าแข็ง แดดร้อนแรงเจ้าอย่าฟ้า อยู่ที่ไหนจงมา กระต่ายชยามาคลองผ้า แพรพระเจ้า
ค่ะและนอกจากนั้นนะคะก็มีคุณทิพวรรณพันวิริยกุลครูชำนาญการพิเศษสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 และเป็นทั้งกรรมการสภาวัฒนธรรมอำเภอบัวใหญ่ค่ะ
อย่า พลานพลานไม่เออขวัญเออ ไม่เออขวัญเออ แดนดินใด ฟ้า ไกล ขอให้มา เฮือนเฮา เธอยังคิดอะไรสู่เก่า ขออย่าเว้า วันเจ้า จะตรง หมอกน้ำค้างพรางพรม คนยากเพลินชมป่าเขาลำเนาไพร เจ้า ไหลตามมาทิ้งกลิ่นหอม ดมพยอมให้ชื่นใจ เหล่า ข้าน้อยปักไว้ ร้อยพวง มาลัยจะคล้องให้สวยรวย
และผู้แสดงอีกสองท่านนะคะคือคุณเยาวลักษณ์ยานาโคและคุณบุภาสิงหราชค่ะขอเสียงปรบมือให้การแสดงชุดรำบายศรีสู่ขวัญนะคะจากสภาวัฒนธรรมอำเภอบัวใหญ่นะคะสวยงามมากทีเดียวค่ะ ทั้ง6ท่านนี้นะคะเป็นสมาชิกนะคะของสภาวัฒนธรรมอำเภอบัวใหญ่คนนะคะที่จะมาประกวดเทพีสงกรานต์หรือว่าสงกรานต์เมืองด่านนอกประจำปีพุทธศักราช
ทดสอบทดสอบทดสอบ
2556 นะคะซึ่งเป็นรอบแรกค่ะและหลังจากนั้นก็จะได้ชมการแสดงจากสภาวัฒนธรรมอำเภอบัวใหญ่อีกหนึ่งชุดการแสดงนะคะในโอกาสสาวเจษฎาพรตุ่มนอกค่ะ นางสาวเจษฎาพรตุ่มนอกอายุ 17 ปี ส่วนสูง 160 เซนติเมตร น้ำหนัก 45 กิโลกรัม สัดส่วน 33 25 36 ชุมชนโนนสำราญส่งเข้าประกวดค่ะ
สาวงามหมายเลข3ค่ะนางสาวรักสุดาโพธิขำ ปัจจุบันเธออายุ 17 ปี ส่วนสูง 168 เซนติเมตร น้ำหนัก 46 กิโลกรัม สัดส่วน 33 25 35 เป็นผู้เข้าประกวดอิสระค่ะ
เธอก็สวมชุดไทยจักรีสีเขียวตองอ่อนนะคะ
ค่ะซึ่งสาวงามของเราทั้ง 28 สาวงามนะคะพี่หน่อยคะเรามีโอกาสที่ได้ไปยนโฉมเธอใกล้ๆแล้วเขาบอกว่าสวยไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
และหลังจากนั้นค่ะเราก็มีการละเล่นพื้นเมืองด้วยนะคะซึ่งในช่วงเช้าก็จะมี 3 ประเภทนะคะและก็ ที่ได้รับความสนใจมากๆเลยนั่นก็คือฝรั่งจับปลาไหลนะคะน้องก็เพิ่งมีโอกาสได้ไปชมนะคะ
ค่ะ ก็สนุกมาก
ถือว่านะคะเป็นการสร้างรอยยิ้มให้แก่พ่อแม่พี่น้องได้มากทีเดียวค่ะรวมไปถึงการปีนเสาน้ำมันนะคะและก็การกินวิบากค่ะและที่วัดประชานิมิตรนะคะในช่วงบ่ายค่ะมีการประกวดก่อพระกองพระเจดีย์ทรายนะคะซึ่งก็ชุมชนทั้ง 24 ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองบัวใหญ่ของเราก็ได้ส่งตัวแทนเข้าร่วมก่อกองทรายนะคะและก็ได้รับการตัดสินเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะเราเห็นสุภาพบุรุษ ชายและก็สุภาพสตรีของเราผู้หญิงนะคะตอนนี้จากสภาวัฒนธรรมอำเภอบัวใหญ่พร้อมแล้วที่จะสร้างความสุขให้กับพี่น้องชาวบัวใหญ่กับการแสดงชุดรำวงมาตรฐานนะคะก็ขอเรียนเชิญค่ะโอ้โหนะคะท่านแต่งชุด ค่ะคู่แรกนะคะคุณพงษ์พิพัฒน์ชุ่มศรีดาค่ะสาธารณสุขอำเภอศรีดาค่ะ มาพร้อมกับนางสาวพจนีหมั่นกิจค่ะครูโรงเรียนวานิชวิทยาค่ะ คู่ที่สองค่ะ คุณชยุทธมุ่งเครือกลางค่ะ มาพร้อมกับนางสาวอนงจงพึ่งกลางค่ะ คู่ที่สามนะคะ คุณชัยนรงค์จงพึ่งกลางค่ะ มาพร้อมกับคุณสุจิตราจิระสวัสดิ์พงศ์ค่ะซึ่งเป็นนายกสโมสรโรตารี่อำเภอบัวใหญ่และเป็นกรรมการสภาวัฒนธรรมอำเภอบัวใหญ่ด้วยค่ะ คู่ที่สี่ค่ะคุณอมรวีรชาติยานุกูลท่านสทเขตหนึ่งของเรานี่เองนะคะ มาพร้อมกับคุณทิพวรรณพันวิริยกุลนะคะครูชำนาญการพิเศษสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต6และเป็นคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมอำเภอบัวใหญ่ค่ะ คู่ที่5ค่ะคุณสิทธิโชคลิ้มสุวัฒน์ค่ะ ประธานสภาเทศบาลเมืองบัวใหญ่และรองประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบัวใหญ่ พร้อมกับคุณเยาวลักษณ์ยานโคนะคะกรรมการสภาวัฒนธรรมอำเภอบัวใหญ่ค่ะ และคู่ที่6ค่ะคุณธีรัตน์ศรีวัชรพงศ์นะคะมาพร้อมกับคุณบุปผาสิงหราชค่ะกรรมการสภาวัฒนธรรมอำเภอบัวใหญ่ค่ะนี่คือ การแสดงชุดรำวงมาตรฐานโดยสภาวัฒนธรรมอำเภอบัวใหญ่อำนวยการแสดงโดยท่านประชาเต็มพัทราโชคนะคะประธานสภาวัฒนธรรมค่ะ ค่ะเราอยากจะให้เยาวชนรุ่นหลังนะคะได้เห็นความสวยงามแบบไทยๆไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายการร่ายรำสวยงามตามแบบวัฒนธรรมชาวไทยของเรากับการแสดงชุดรำวงมาตรฐานค่ะ ขอเสียงปรบมือดังอีกครั้งหนึ่งค่ะให้กับผู้แสดงของเรากับการแสดงชุดรำวงมาตรฐาน
รำเราเล่นเพื่อสนุก เรื่องทุกข์วายระกำขอ ให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคี ชาวไทยเจ้าเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่ การที่เราได้เล่นสนุก เรื่องทุกข์สบายอย่างนี้ เพราะชาติเราได้เสรี มีเอกราชสมบูรณ์เราจึงควรช่วยชูชาติให้เก่งกาจเจิดจันรูน เพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ๋ย ชาวไทยเจ้าเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่ การที่เราได้เล่นสนุก เปลืองทุกข์สบายอย่างนี้ เพราะชาติเราได้เสรี มีเอกราชสมบูรณ์เราจึงควรช่วยชูชาติให้เก่งกาจเจิดจันรูนเพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเรา ยามกลางคืนเดือนหงายเห็นพระพายโบกปลิวปลิวมา เย็นอะไรก็ไม่เย็นจิตเท่าเย็นผูกมิตรไม่เบื่อราเย็นร่มธงไทยธงไทยทั่วลาเย็นยิ่งนางฟ้ามาจากลมเอ่ย ยามกลางคืนเดือนหงายเห็นพระพายโบกปลิวปลิวมาเย็นอะไรก็ไม่เย็นจิตเท่าเย็นผูกมิตรไม่เบื่อราเย็นร่มธงไทยธงไทยทั่วลาเย็นยิ่งนางฟ้ามาจากลมเอ่ย ขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาสสวยนารายรำขวั ใจดอกไม้ของชาติงามวิราชด้วยนาฏรายรำเอว อ่อนงามตามแบบนาฏศิลป์ชี้ชาติไทยเราถิ่นเจริญวัฒนธรรม ขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชด้วยนาฏรายรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชด้วยนาฏรายรำงามทุกสิ่งสามารถสร้างชาติช่วยชายดำเนินตามนโยบายสู้ทนเหนื่อยยากตรากตรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชด้วยนาฏรายรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชด้วยนาฏรายรำเอว อ่อนงามตามแบบนาฏศิลป์ชี้ชาติไทยเราถิ่นเจริญวัฒนธรรม ขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชด้วยนาฏรายรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชด้วยนาฏรายรำงามทุกสิ่งสามารถสร้างชาติช่วยชายดำเนินตามนโยบายสู้ทนเหนื่อยยากตรากตรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชด้วยนาฏรายรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชด้วยนาฏรายรำ เดือนพราวดาวแวววาวระยำแสงดาวประดับส่งให้เดือนงามเด่น ดวงนาโสภาเพียงเดือนเพ็ญคุณความดีที่เห็นเสริมให้เด่นเลิศงามขวัญใจหญิงไทยส่งสีชาติรูปงามที่ราชไกลประกาศเรื่องนามเกียรติยศ ต้องปรากฏทั่วทางหญิงไทยใจงาม ยิ่งเดือนดาวพราวแพรวเดือนพราวดาวแวววาวระยับแสงดาวประดับส่งให้เดือนงามเด่น ดวงนาโสภาเพียงเดือนเพ็ญคุณความดีที่เห็นเสริมให้เด่นเลิศงามขวัญใจหญิงไทยสมศรีชาติรูปงามที่ราชใจกล้ากาจเรื่องงามเกียรติยศ ปองปรากฏทั่วฟ้าหญิงไทยใจงามยิ่งเดือนดาวพราวแพรว ดวงจันทร์ขวัญฟ้าชื่นชีวาขวัญ จันทร์ประจำราตรีแต่ขวัญที่ประจำใจ ที่เธอทูลคือชาติเอกราชธิปไตยถนอมแนบสนิทในคือขวัญใจพี่เอ๋ยดวงจันทร์ขวัญฟ้าชื่นชีวาขวัญพี่ จันทร์ประจำราตรีแต่ขวัญพี่ประจำใจ ที่เธอทูลคือชาติเอกราชธิปไตยถนอมแนบสนิทในคือขวัญใจพี่เอ๋ย
ค่ะจบลงด้วยความรักนะคะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะกับสภาวัฒนธรรมอำเภอบัวใหญ่นะคะที่มอบชุดการแสดงที่สวยงามอย่างนี้โดยเฉพาะยิ่งนะคะคนรุ่นหลังนะคะดูแล้วจะมีความประทับใจนะคะแล้วก็ควรจะดูเป็นแบบ